H S E M เอาจริง เรื่องมอไซค์ไฟฟ้า อัพแบตใหม่วิ่งได้ไกลกว่าเดิม ตู้เปลี่ยนแบตโฉมใหม่ใช้งานง่ายขึ้น แถมขยายไปทั่วกรุงด้วยนะ จากคลิปก่อนที่เราได้มารีวิวตู้เปลี่ยนแบต H S E M Swapping Box และบริการเช่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากันแล้ว วันนี้เราจะมาอัปเดต ห้า เรื่องเด็ดที่ H S E M บริษัทของคนไทย จะมารุกตลาดมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากันอย่างจริงจัง เรื่องแรก นวัตกรรมตู้ H S E M Power Station อัปเดตใหม่ใช้งานง่ายกว่าเดิม เปลี่ยนแบตได้ภายใน สาม นาทีด้วยการ์ดใบนี้ มันจะเปลี่ยนง่ายจริงไหมนะ มา เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดู ถอดขั้วแบตออกก่อนนะ ลูกละสิบกิโล สบายสบาย แตะหน้าจอหนึ่งทีการ์ดแตะติ๊ นะตู้ว่าง ใส่แบตกลับเข้าไป เสียบให้แน่น แตะหนึ่งที ใส่แบตกลับเข้าไป เสร็จ เรื่องที่สอง ขยายสถานีเปลี่ยนแบต H S E M Power Station ให้ครอบคลุมทั่วกรุงเทพ ที่สาขาธนาคารไทยพาณิชย์และกสิกรไทย รวมทั้งสาขาของ H S E M ที่บางนาและ อาร์ ซี เอ ภายในสิ้นปีนี้หลายสิบสถานีเปลี่ยนแบตได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแน่นอน เรื่องที่สาม แอปพลิเคชัน H S E M Move ตอบโจทย์คนใช้งานมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า H S E M ดาวน์โหลดได้ผ่าน Android Play Store และ App Store นะฮะ ง่ายๆ หลังจากเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาปุ๊บ แล้วก็สมัครการใช้งานนะครับผมและเราสามารถเช็คได้เลยว่าจากตรงนี้เนี่ยมันมีตู้ชาร์จแบตที่ใกล้ที่สุดเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้างนะฮะเราสามารถเห็นได้ทั้งหมดเลยโอ้ตอนนี้ก็มีหลายสถานีแล้วนะเราก็กดเข้าไปได้นะฮะอันที่ใกล้เราที่สุดและเราจะเห็นสถานะฮะตู้ชาร์จนะฮะ H S E M Power Station ว่าแบตเนี่ยมีอยู่กี่ก้อนแล้วแบตเนี่ยมันมีพลังงานเหลืออยู่เท่าไหร่ อย่างนี้เราก็แน่ใจได้นะว่าเราจะขับไปไม่เสียเที่ยวเราได้เปลี่ยนแบตเตอรี่แน่นอนและเราก็สามารถกดนำทางครับโดยตรงผ่านแอปพลิเคชันเพื่อไปยังสถานี H S E M Power Station ที่ใกล้ที่สุดได้ แล้วพอเรามาถึงตู้เราก็เพียงแค่เอาแอปพลิเคชันนี้นะฮะสามารถสแกนหน้าตู้ได้แทนบัตรสมาร์ทการ์ดได้เลยนะแตะไปหนึ่งที เราก็กดสแกน คิว อาร์ นะฮะแล้วเราก็สแกนไปปึ๊บ จากนั้นก็จะโชว์สถานะของตู้เราก็สามารถกดเพื่อเริ่มขั้นตอนในการเปลี่ยนแบตได้เลยจากนั้นก็จะดำเนินการตามขั้นตอนเดิมอันนี้เห็นไหมฮะมีสถานะบอกด้วยนะว่าตอนนี้เราทำถึงขั้นตอนไหนแล้ว ใส่แบตเตอรี่เข้าไปในตู้และปิดฝาตู้นะฮะ หลังจากนั้น ตู้ก็จะเปิดแบตลูกที่มีความจุสูงสุดออกมาให้เราเอากลับไปใส่ที่รถเรา ปิดฝาตู้และก็ confirm เป็นอันเรียบร้อยฮะง่ายแค่นี้เองแม่ smart จริงๆ
เรื่องที่ สี่ บริการด้วยทีมช่าง Expert Service บริการถึงสถานที่ฟรีตลอดอายุสัญญา นอกจากไรเดอร์ที่เช่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากับ H SEM สามารถเปลี่ยนแบตที่สถานี H SEM Power Station ได้ทุกที่ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว การดูแลและบริการก็สำคัญไม่แพ้กัน ทาง H SEM จัดเต็ม มีทีมช่าง Expert Service พร้อมบริการถึงสถานที่เมื่อรถมีปัญหา และหากต้องจอดซ่อม H SEM ยังมีรถให้ใช้ระหว่างรอซ่อมอีกด้วย แม่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ
เรื่องสุดท้ายเรื่องที่ห้าอัพแบตใหม่ใช้แรงกว่าเดิมรถคันเดิมเพิ่มเติมคือแบตเตอรี่ความจุใหม่จากเดิม เจ็ดสิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์อาวร์ ปรับใหม่เป็น เจ็ดสิบสอง โวลต์ สามสิบ แอมป์อาวร์ น้ำหนักเพียงแค่ สิบ กิโลนะยกเปลี่ยนได้ไม่ยากวิ่งได้ไกลสุด สอง ก้อน หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโล และทั้งหมดนี้คืออัปเดต ห้า นวัตกรรมและบริการล่าสุดจากทาง H SEM นะบริษัทของคนไทยที่เขาเอาจริงเอาจังเรื่องรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเพื่อคนไทยนะต้องบอกว่าตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะสำหรับไรเดอร์นะฮะเพียงเข้าไปที่แอป K Plus Market นะครับผมมีคูปองส่วนลดมูลค่า เก้าร้อย บาทเช่าเริ่มต้นเพียงวันละ เก้าสิบ บาทเท่านั้นนอกจากนี้ยังมีโปรของทาง H SEM เองนะฮะเช่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วันฟรี สิบห้า วันเช่า หนึ่ง ปี สามร้อยหกสิบห้า วันฟรี สามสิบ วันพร้อมลุ้นของรางวัลพิเศษอีก สาม รางวัลนะฮะโปรดีๆแบบนี้รีบกันหน่อยล่ะถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้นและมีสิทธิ์จำนวนจำกัดนะฮะไรเดอร์คนไหนมีคำถามนะฮะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอท เอส เอ็ม Rider นะฮะต้องบอกว่าใครมาก่อนจองก่อนรับรถก่อนนะฮะช้าหมดอดไม่รู้ด้วยนะครับผมและทั้งหมดนี้คือรีวิวจากที่สุด ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยและวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บริษัทคนไทยที่เอาจริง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 ที่เขาเอาจริงเอา อีกแล้วที่เขาจริง อีกแล้วอ่ะบริษัทคนไทย